มาใหม่อีกแล้วนะครับกับเจ้า Ford Everest นะครับ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมาก แปดหมื่น กิโลเองครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นท็อปสุด สองจุดสอง Titanium Plus หลังคาซันรูฟนะครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงเกือบล้านหกนะครับ เป็นมือ สองวันนี้ผมขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light กระจังหน้าสวยๆ เท่สไตล์ Ford ไฟตัดหมอกพร้อมเซ็นเซอร์ หก จุด ล้อแม็ก two-tone ขอบ ยี่สิบ ยางโอตานิปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมดิสเบรกสี่ล้อ ไฟเบรก แอล อี ดี โคมเดิมจากโรงงาน กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุด ออปชั่นจัดเต็มฝาท้ายไฟฟ้า ภายในกว้างพร้อมเบาะนั่ง สาม แถวตอน ออปชั่นจัดเต็มเบาะหลังปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control หน้าจอ touch screen ออปชั่นจัดเต็ม แอร์ออโต้ดีไซน์สวย เกียร์ออโต้ขับสบายดูแลง่าย เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ แอร์ตอนหลังพร้อมพอร์ตชาร์จ Type A รุ่นท็อปสุดหลังคาซันรูฟภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ฟังก์ชันจัดเต็ม เครื่องยนต์ดีเซล Dual Torque แก้มซ้ายขวาเดิมน็อตไม่เคยถอด คานหน้าเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมพร้อมตาปั๊มฟอร์ด ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับ และเรานะครับรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ครับนานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หมื่น กิโลนะครับถ้าใครชอบสนใจรีบมาจัดเลย